สวัสดีครับ ครูนะครับนายพรชัยโสภาบุตรนะครับ หรือครูจรนะครับ วันนี้จะสอนในหน่วยการเรียนรู้ที่ สาม งานประดิษฐ์อย่างสร้างสรรค์นะครับ ในเรื่องความหมายของงานประดิษฐ์นะครับ ความหมายของงานประดิษฐ์นะครับ ตามพจนานุกรมนะครับ ฉบับราชบัณฑิตยสถานนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ได้ให้คำจำกัดความของงานประดิษฐ์ไว้ว่า งานนะครับหมายถึงสิ่งหรือเรื่องที่เราทำจำเป็นต้องทำนะครับ หรือเรื่องที่เราจะประดิษฐ์หรือสร้างขึ้นนะครับส่วนของงานประดิษฐ์นะครับ การประดิษฐ์หมายถึงนะครับ การตั้งขึ้น จัดทำขึ้น สร้างขึ้น แต่งขึ้น เพิ่มเติมขึ้นนะครับ และรวมไปถึงการจัดทำขึ้นให้เหมือนของจริงนะครับ เช่น งานประดิษฐ์ดอกไม้ สิ่งที่เราคิดทำให้เหมือนธรรมชาตินะครับ เช่น ลวดลายงานประดิษฐ์นะครับ ดังนั้นนะครับคำว่างานประดิษฐ์นะครับ จึงหมายถึงสิ่งที่จัดทำขึ้น หรือการที่เราสร้างขึ้นนะครับ จัดทำขึ้นให้เหมือนเสมือนจริงนะครับ เช่น งานประดิษฐ์ดอกไม้หรืองานที่เราคิดทำขึ้นมาใหม่นะครับ ไม่เหมือนธรรมชาตินะครับ นั่นก็คือลายของงานประดิษฐ์นะครับ ให้เป็นกระเป๋านะครับ ประดิษฐ์เป็นเครื่องแขวน ประดิษฐ์เป็นตุ๊กตา ประดิษฐ์เป็นหมวก เบาะรองนั่งนะครับ รวมไปถึงกระทงดอกไม้นะครับ ประเภทของงานประดิษฐ์นะครับ ประเภทของงานประดิษฐ์มีอะไรบ้างนะมาพบกันเลยครับ ประเภทของงานประดิษฐ์แบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับ นั่นก็คืองานประดิษฐ์โดยทั่วไปนะครับ งานประดิษฐ์โดยทั่วไปก็เช่น งานปั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปั้นปูน ปั้นปูนสดนะครับสองนะครับ งานประดิษฐ์ดอกไม้นะครับ ต้นไม้ด้วยกระดาษหรือผ้านะครับ เช่น งานประดิษฐ์ดอกไม้จากกระดาษย่น งานประดิษฐ์ดอกไม้ผ้านะครับ แล้วก็สามนะครับ งานประดิษฐ์จากเศษวัสดุหรือวัสดุเหลือใช้นะครับ เช่น การนำเปลือกไข่นะครับ มาทำการประดิษฐ์ การนำฟางข้าว หรือการนำนะครับ วัสดุลวดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการช่างนะครับ มาทำงานประดิษฐ์นะครับ ที่เหลือจากงานที่เราใช้แล้วนะครับต่อมานะครับ คืองานประดิษฐ์จากวัสดุธรรมชาตินะครับ งานประดิษฐ์จากเศษวัสดุธรรมชาตินั่นก็คือเช่นการนำฟางข้าวนะครับ มาทำเป็นกรอบรูปนะครับ การนำฟางนะครับ มาทำเป็นกรอบรูปเพื่อตกแต่งบ้านนะครับ และประเภทที่สองนะครับ นั่นก็คืองานประดิษฐ์ที่เป็นเอกลักษณ์ไทยนะครับ แบ่งออกเป็นหนึ่งนะครับ งานประดิษฐ์ด้วยดอกไม้สดนะครับ งานประดิษฐ์ด้วยดอกไม้สด เช่น งานร้อยมาลัยนะครับสองนะครับ งานประดิษฐ์ด้วยใบตอง ก็เช่นพานบายศรีสู่ขวัญ ถาดใบตองนะครับสำหรับใส่อาหารการห่อขนมนะครับจากใบตองนะครับ และสามนะครับ งานแกะสลักพืชและผักผลไม้นะครับ ก็เช่นงานแกะสลักผอบสำหรับใส่น้ำพริกนะครับ การแกะสลักอาหาร การแกะสลักผักสำหรับจัดเลี้ยงนะครับ และสี่นะครับ งานจักสานก็เช่น กระเป๋านะครับจากหญ้าลิเภาต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับมาดูที่ประโยชน์ของงานประดิษฐ์นะครับ นักเรียนทำงานประดิษฐ์แล้วได้ประโยชน์อะไรบ้างอ่าหนึ่งเลยนะครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายสองนะครับใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สามเกิดความเพลิดเพลินนะครับ และทำให้เรามีสมาธิในการทำงานนะครับสี่นะครับเพิ่มคุณค่าและมูลค่าของวัสดุนะครับ เช่น เศษวัสดุต่างๆ เศษวัสดุธรรมชาตินะครับ หรือเศษวัสดุที่อยู่ในท้องถิ่นของเรานะครับ มาทำการสร้างสรรค์ให้เป็นงานนะครับ แล้วก็สร้างรายได้ให้เรานะครับ ต่อมานะครับคือห้านะครับ สร้างความแปลกใหม่จากสิ่งของที่มีอยู่เดิมนะครับทำให้เป็นงานชิ้นใหม่ขึ้นมานั่นเองนะครับ ส่วนหกนะครับได้ชิ้นงานตามความต้องการของตนเองนะครับ เราอยากได้อะไรเราก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์ของเราพัฒนานะครับ แล้วก็ประดิษฐ์ขึ้นมานะครับ ตามความต้องการหรือความสร้างสรรค์ของตนเองเลยนะครับ และเจ็ดนะครับประโยชน์คือใช้เป็นของฝากหรือของที่ระลึกให้กับผู้อื่นได้นะครับ และแปดนะครับอนุรักษ์สืบสานศิลปะวัฒนธรรมนะครับ เช่น งานร้อยมาลัย งานประดิษฐ์กระทงนะครับ งานแกะสลักนะครับเป็นต้น แล้วก็เก้าเพิ่มรายได้ให้แก่ตนเองและครอบครัวนะครับ หลังจากที่เราทำงานประดิษฐ์นะครับ เราพัฒนาฝีมือเราแล้ว เราสามารถนำชิ้นงานนั้นมาเพิ่มเป็นรายได้ของเราได้นะครับ และสิบนะครับเกิดความภาคภูมิใจในตนเองว่าหนึ่งครั้งเราเคยทำงานประดิษฐ์ชิ้นนี้ได้นะครับ แล้วก็ทำให้เรามีงานประดิษฐ์ที่เป็นของตนเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูจรก็มีตัวอย่างของงานประดิษฐ์นะครับ มาเสนอให้กับนักเรียนนะครับ นั่นก็คืองานประดิษฐ์กุหลาบจากกระดาษย่นนะครับ งานประดิษฐ์กุหลาบจากกระดาษย่นนะครับ มีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างอ่ะหนึ่งเลยนะครับ ต้องใช้กระดาษย่นนะครับ เป็นสีนะครับ ตามที่นักเรียนต้องการนะครับ นักเรียนชอบสีอะไรนะครับ นักเรียนก็ หามานะครับ หรือจัดเตรียมมาให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีนะครับ สีของกระดาษย่นมีมากมายเลยนะครับ แล้วก็สองกรรไกรสำหรับตัดกระดาษครับสามไม้เสียบลูกชิ้น อันนี้ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่าไม้เสียบลูกชิ้นค่อนข้างมีความแหลมคมนะครับ แล้วก็พุ่มโฟมรูปบัวนะครับ ขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ แล้วก็กาวลาเท็กซ์นะครับ กลีบเลี้ยงกุหลาบสำเร็จนะครับ ที่จะมีทั้งเป็นผ้าแล้วก็มีที่เป็นของกระดาษนะครับ แล้วก็ใบสำเร็จนะครับ ใบกุหลาบสำเร็จนะครับ แล้วก็รวมไปถึงเทปพันด้านสีเขียวนะครับ หรือเราเรียกว่าฟอร์เทปนั่นเอง แล้วก็สุดท้ายคือกระดาษทิชชู่นะครับเมื่อนักเรียนเรียนรู้ถึงวัสดุอุปกรณ์แล้วนะครับ เดี๋ยวครูจรจะให้นักเรียนพบกับคลิปวิดีโอการสอนนะครับ งานประดิษฐ์กุหลาบจากกระดาษย่นอ่าเลยนะครับ สวัสดีครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาพบกับการประดิษฐ์นะครับ ดอกกุหลาบจากกระดาษย่นนะครับ วันนี้นะครับจะเป็นการสาธิตนะครับ โดยการที่เราเลือกนะครับกระดาษย่นนะครับ สีสันตามต้องการนะครับ วันนี้ครูจรเลือกเป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็เราจะมาพับนะครับ กระดาษย่นกระดาษย่นที่เราใช้นะครับ เราจะใช้เป็นแนวที่เป็นแนวนอนนะครับ เพราะว่าคุณสมบัติของกระดาษย่นคือสามารถยืดได้แบบนี้นะครับ เราจะต้องใช้เป็นแนวนอนลักษณะนี้นะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าเราวางแนวนี้นะครับ กระดาษย่นจะไม่สามารถยืดออกได้นะครับ เริ่มเลยนะครับ โดยการที่เราพับนะครับ กระดาษย่น ทับลักษณะนี้ เพื่อที่จะ วางนะครับแพทเทิร์นของเราที่ตัดเป็นรูปทรงหยดน้ำแต่ว่าหยดน้ำของเราจะตัดหัวออกแล้วนะครับ อ่าเราก็จะประกบ วางทับนะครับแล้วก็ตัดตามรอยเลย อ่า เราจะตัดใช้ทั้งหมดประมาณสิบสองชิ้นนะครับ อันนี้ก็ตัดตามรอยแพทเทิร์นของเราได้เลย เราจะตัดให้ได้ได้ลักษณะแบบนี้สิบสองชิ้นนะครับ กระดาษย่นชิ้นเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับเราอย่าเพิ่ง นำไปทิ้งนะครับเพราะว่า กระดาษก็จะใช้ได้หมดนะครับ ที่เป็นเหลือชิ้นย่อยๆเล็กๆอย่างนี้เราก็ต้องใช้อย่างประหยัดนะครับเพื่อ นำกลับมาใช้ใหม่ได้นะฮะ นะครับหลังจากที่เราได้ทั้งหมดนะครับโดยประมาณคือสิบสองชิ้นแล้วนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้ทั้งสิบสองชิ้นแล้วนะครับต่อไปนะครับคือการที่เราจะ มาทำนะครับก็คือการทำให้กุหลาบของเรานะครับมีกลีบที่พลิ้วแล้วก็มีลักษณะที่คล้ายกับกุหลาบของจริงนะครับโดยการนำไม้เสียบลูกชิ้นตัวนี้นะครับมาช่วยนะครับก็คือการม้วนนะครับม้วนปลายกลีบด้านบนนะครับลงตามไม้ ครับแล้วก็ ย่นหรือรูดเข้าหนึ่งครั้งลักษณะนี้นะครับแล้วเราก็คลายออก อ่าแล้วก็ใส่ด้านกลีบข้างนะครับ ทำลักษณะเช่นเดียวกันนะครับโดยการ อ่าม้วนไปกับไม้แล้วก็ย่นเข้าลักษณะนี้นะครับแล้วก็จะมาคลายกลีบออกอย่างนี้นะครับ อ่าแล้วเราก็มาคลี่ออกนะครับการคลี่ก็คือการใช้นิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้นะครับในการดึงยืดออกนะครับให้ อ่าปลายกลีบมีลักษณะคล้ายกับกลีบของกุหลาบลักษณะนี้นะครับ เราจะทำไปทั้งหมดทั้งหมดสิบสองชิ้นเลยนะครับ ทำเหมือนกันทั้งสิบสองชิ้นเลย แล้วก็มาดึงยืดนะครับ หานะครับก็คือการม้วนปลายกลีบนะครับลงมาแล้วก็ ขยุ้มเข้าหรือการขยำเข้าหนึ่งรอบประมาณนี้ อันนี้นะครับ แล้วก็มาคลี่ออกหน่อยนึงนะครับแล้วก็ใช้นิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้นะครับดันออก ให้เป็นลักษณะที่เป็นกระพุ้งหรือเป็นช้อนลักษณะนี้นะครับ ทำไปเรื่อยๆเลยนะครับทั้งสิบสองชิ้น ลักษณะของกลีบกุหลาบตรงนี้นะครับที่เราเคี้ยวตรงนี้จะมีลักษณะที่ เป็นหนึ่งเดียวนะครับเพราะว่าเราจะไม่มีลักษณะหรือแพทเทิร์นที่ตายตัวนะครับเพราะว่าลักษณะการขยุ่มหรือลักษณะการขยี้ตรงนี้จะแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเราจะมั่นใจว่างานประดิษฐ์ของเราจะเป็นงานแค่มีแค่หนึ่งชิ้นนะครับแน่นอนเพราะว่าแต่ละดอกแต่ละลักษณะก็จะมีความแตกต่างกันไป นะครับไม่มีแบบหรือแพทเทิร์นที่ตายตัว ประมาณนี้นะครับเราจะทำไปทั้งหมดสิบสองชิ้น อ่า ชิ้นสุดท้าย ลักษณะนี้นะครับ อ่าเราจะได้ทั้งหมดทั้งสิบสองกลีบเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปนะครับเราจะเริ่มในการประกอบดอกกุหลาบจากกระดาษย่นกันเลยนะครับเริ่มจากการนำไม้เศษลูกชิ้นเช่นเดิมนะครับมาเป็นแกนนะครับแล้วเราก็จะใช้กาวลาเท็กซ์นะครับตัวนี้ อ่าเราจะใช้ พายนะครับ ตอนนี้เป็นพายที่มากับกาวอยู่แล้วนะครับ ป้ายบริเวณที่เป็นโคนกลีบนะครับ บางๆนะฮะตรงนี้ แล้วเราจะทำการม้วนนะครับกลีบแรกคือเราจะม้วนไปกับ มาที่เป็นแกนเลยนะครับ เป็นลักษณะนี้อันนี้คือกลีบชั้นในนะครับชั้นต่อไปนะครับเราก็ใช้ไม้พายนะครับจับกาวเช่นเดิมนะครับช่วย เราจะวางนะครับอันนี้คือปลายของกลีบนะครับกลีบที่หนึ่งนะครับเราจะให้อยู่กึ่งกลางของกลีบที่สองนะครับ ลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็จะหมุน หมุนพันไป ครับต่อไปกลีบที่สาม เราจะวางในตำแหน่งที่นะครับ ปลายกลีบหรือสันกลีบก่อนหน้านะครับนั่นก็คือกลีบที่สองตัวนี้นะครับจะให้อยู่กึ่งกลางของกลีบถัดไปนะครับทุกกลีบนะครับโดยการเวียนตามเข็มนาฬิกาไปเรื่อยๆนะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะเรียงไปเรื่อยๆเลยนะครับโดยการวางนะครับ สันกลีบก่อนหน้านะครับ วางกึ่งกลางกับกลีบถัดไปนะครับก็คือตัวนี้จะเป็นกลีบถัดไปนะครับแล้วก็วาง แล้วก็จะวางเวียนไปเรื่อยๆนะครับจนเป็นวงกลมแล้วก็จะมีการลดหลั่นนะครับลดหลั่นของกลีบลงมานะครับเราจะไม่ให้กลีบนะครับสูงเสมอกันทั้งหมดนะครับ ลักษณะนี้เนี่ยก็คือการลดหลั่นลงมานิดหน่อยนะครับ แล้วก็หมุน เราจะไม่ใช้กาวเยอะมากนะครับเราจะใช้พายในการแต้มกาวนะครับ เราทำไปแล้วก็จับลักษณะของกลีบไปเรื่อยๆนะครับ ดู ดูลักษณะความให้เหมือนใกล้ชิดใกล้เคียงกับธรรมชาตินะครับ ทำไปทั้งสิบสองกลีบนะครับเวียนไปเรื่อยๆนะครับจนจะครบทั้งสิบสองกลีบ กลีบที่สิบเอ็ดแล้วนะครับต่อไปกลีบสุดท้าย จะเป็นลักษณะของดอกกุหลาบแล้วนะครับ แล้วก็มาจับลักษณะของดอกนะครับให้ ดูสมบูรณ์นะครับ แล้วต่อไปนะครับเราจะใส่เป็นกลีบเลี้ยงนะครับที่เราเตรียมไว้นั่นคือกลีบเลี้ยงสำเร็จแล้วนะครับ ติดกาว ลักษณะของกลีบเลี้ยงเราจะอาจจะมีลักษณะของการบิดบ้างนะครับแล้วก็ติดกาวช่วยนะฮะ ให้มีลักษณะที่สมบูรณ์นะครับไม่ให้ หลุดหรือร่วงนะครับจนเกินไป นะครับลักษณะของการใส่กลีบเลี้ยงจะใส่เป็นลักษณะนี้จะอยู่ใต้กลีบดอกสุดท้ายนะครับ แล้วต่อมาก็คือการทำกระเปาะนะครับโดยการที่ครูจรนะครับเลือกเป็นกระดาษทิชชู่นะครับเดี๋ยวเราจะตัดเป็นเส้น ถ้าเป็นเส้นลักษณะนี้นะครับแล้วก็จะมาพันนะครับอยู่ที่ใต้ของกลีบเลี้ยงเมื่อกี้นะฮะ เพื่อทำให้เป็นกระเปาะนะครับโดยการที่เราจะพันให้ ค่อนข้างตูมขึ้นนะครับหรือบวมขึ้นนั่นเองนะคะให้มีลักษณะที่ใหญ่กว่าก้าน เพื่อให้ดูที่เหมือนจริงมากที่สุดนะครับ สุดท้ายแล้วก็แต้มกาวติด หลังจากแต้มกาวก็จะเป็นลักษณะของกระเป๋อดอกลักษณะนี้นะครับ ต่อมานะครับขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็อยากแต่ว่าก็ยังไม่ท้ายสุดนะครับนั่นก็คือการ พันนะครับปิดก้านด้วยฟอร์เทปสีเขียวหรือเทปพันก้านนะครับ เดี๋ยวเราจะเรียกติดปากกันว่าสกอตเทปหรือฟอร์เทปนั่นเองนะครับ เริ่มที่ใต้กระเป๋อนะครับแล้วก็พันลงมา อ่าอันนี้คือลักษณะของดอกที่สมบูรณ์นะครับจะมีทั้งกลีบดอกแล้วก็กลีบเลี้ยงนะครับต่อไปเราจะเป็นขั้นตอนของการทำใบนะครับเราจะเลือกเป็นใบกุหลาบสำเร็จนะครับทั้งหมดเจ็ดใบนะครับ เริ่มจากนะครับใบที่หนึ่งนะครับชั้นแรกนะครับจะใช้แค่ใบเดียว ใบเดียวติดพันก้าน พันปกติเลย พันต้องแน่นนะครับคุณสมบัติของฟลอเทปคือจะสามารถยืดได้นะครับแล้วก็จะมีกาวอยู่ภายใน นะเสร็จแล้วนะครับเราก็จะใช้เป็นชั้นที่สองชั้นที่สองเราจะใช้ใบคู่นะครับประกบเท่ากันลักษณะนี้นะครับแล้วก็ลักษณะของการวางครับเราจะวางกึ่งกลางของใบชั้นที่หนึ่งนะครับ ลักษณะนี้นะครับกึ่งกลาง ของใบที่หนึ่งนะครับแล้วก็พันต่อ แล้วก็ ชั้นที่สามก็เป็นสองใบทบกันแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็วาง กึ่งกลางใบของชั้นที่สอง แล้วก็ทำการพัน ห้าแล้วก็ อีกหนึ่งชั้นนะครับ หรือนักเรียนจะใช้แค่ อ่าสามชั้นอย่างนี้ก็ได้ครับสามชั้นห้าใบก็ได้หรือว่าจะเป็นสี่ชั้นเจ็ดใบอย่างนี้ก็ได้นะครับก็ใส่เรียงลำดับลงมาเช่นเดิม นะครับลักษณะของใบกุหลาบคือจะเป็นหนึ่งใบเดี่ยวแล้วก็ชั้นต่อมาจะเป็นใบคู่นะครับ อ่าเรียบร้อย นะครับแล้วต่อไปนะครับเราจะเอาใบนะครับมาติด ติดโดยการพันด้วยฟลอเทปลงมานะครับ ติดพัน แล้วนะครับเราจะใช้ไม้เสียบลูกชิ้นอีกหนึ่งอันนะครับช่วยในการเป็นก้านต่อ พันเลยนะครับพันก้านต่อมาเลย เป็นลักษณะนี้นะครับคือการติด ใบแล้วก็เป็นก้านต่อนะครับแล้วก็จะมาทำการคลี่ใบนะครับเราจะคลี่เป็นคู่นะครับ อ่าหรือคลี่คู่ที่หนึ่งคู่ล่าง แล้วก็คู่ต่อมานะครับเราจะคลี่ออกเป็นคู่ แล้วก็คู่สุดท้าย อ่าแล้วก็มาจับดูความสวยงามนะครับว่าเป็นรูปฟอร์มของดอกกุหลาบหรือยังนะฮะแล้วได้แล้ว อ่าวันนี้นะครับกุหลาบนะครับของครูจรก็ได้ทำการสาธิตตั้งแต่ขั้นตอนการทำกลีบนะครับจนถึงการประกอบเป็นดอกกุหลาบแล้วเรียบร้อยจากกระดาษย่นนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้นะครับ เมื่อนักเรียนนะครับเรียนรู้วิธีการนะครับการประดิษฐ์ดอกกุหลาบจากกระดาษย่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับจากคลิปวิดีโอดังกล่าวนะครับวันนี้นะครับครูจรคิดว่านักเรียนจะต้องนำประโยชน์นะครับการประดิษฐ์นะครับจากงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นงานประดิษฐ์ต่างๆนะครับวันนี้ครูจรนำกระดาษย่นมาเป็นตัวประดิษฐ์นะครับนักเรียนสามารถต่อยอดนะครับไม่ว่าจะเป็นงานประดิษฐ์ผ้างานประดิษฐ์จาก สิ่งของวัสดุอื่นๆนะครับขึ้นอยู่กับความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนเลยนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องทำตามครูจรนะครับในวันนี้แต่ว่าวันนี้ครูจรนำมานะครับก็คือเป็นตัวอย่างของงานประดิษฐ์นั่นเองนะครับวันนี้นะครับหวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้จากครูจรนะครับกลับมาพบกันใหม่นะครับกับคลิปวิดีโอการสอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน